สวัสดีทุกคนทุกท่านมหาแหม่งครับ ก็พบกันเหมือนเดิมเช่นเคยกับในเรื่องของประเด็นท้องไร่ท้องนา ที่มีปัญหากันหลากหลายเนาะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ โรคภัยพิษภัยต่างๆที่เราจะเจอกันแล้วก็ในเรื่องของบางที การเจริญเติบโตที่มันดีบ้างไม่ดีบ้างอะไรเงี้ยครับผมก็ เรามาพูดมาคุยกันนะครับ ทีนี้สำหรับผมเองก็วันนี้มาพูดคุยกันในเรื่องของ ประเด็นที่เกี่ยวข้องกับข้าวกขสี่หนึ่งเนาะนะครับผมที่ เอาเป็นว่าฤดูนี้รุ่นนี้หลายคนหลายท่านก็ทำกขสี่หนึ่งด้วยนะครับผมผมเองก็ทำกขสี่หนึ่งเนาะ แปลงนี้เป็นอีกหนึ่งแปลงนะครับผมที่ตอนนี้ก็อย่างที่บอกไปครับตอนนี้อายุห้าสิบ ห้าสิบว่าห้าสิบห้าวันนะครับผมซึ่งวันพรุ่งนี้นะครับผมจะทำการฉีดพ่นสารป้องกันกำจัดในเรื่องของทั้งโรคแมลงศัตรูนะครับทีนี้ตัวที่จะใช้นะครับรุ่นนี้ข้าวมันเริ่มกระถางปลาทูนะครับผมก็คือเขาเรียกว่าข้าวมาเกินครึ่งอายุแล้วก็บวกประมาณสัก นิดนิดหน่อยๆนะครับผมข้าวมันก็เริ่มเซตแต่งตัวตั้งท้องเข้าสู่ระยะท้องซึ่งตอนนี้มันจะกระทบในเรื่องของสารป้องกันกำจัดในเรื่องวัชพืชเนี่ยไม่ดีนะครับผมดังนั้นถ้าเกิดว่าใครจะมาใช้สารป้องกันกำจัดวัชพืชในช่วงอายุเท่านี้ผมไม่แนะนำเนาะนะฮะสารที่จะใช้รุ่นนี้นะครับผมรับท้องเชื้อรานะครับผมก็คือจะฉีดด้วยตัว Reflex Evo นะครับผม Reflex Evo เนี่ยก็เป็นสารไอโซพาราแซมนะครับผมบวกกับอะซ็อกซิสโตบินซ็อกซิสโตบินนะครับผมซึ่งก็เป็นสารกำจัด ป้องกันและกำจัด โรคเชื้อราโรคที่มาจากเชื้อราทั้งคู่นะครับผมแต่การดูดซึมการแทรกซึมก็จะมีผลช่วยส่งเสริมในเรื่องของการผสมดอกนะครับผมอันนี้คือการเคลมนะฮะแล้วก็ตัวหนอนนะครับผมก็จะใช้ตัว เวอร์ตาโกนะครับผมซึ่งก็จะเป็นตัวคอเรนทานิลิโพบวกกับไทอะมิทอกแซมนะฮะก็จะส่งผลในเรื่องของ ป้องกันการเข้าทำลายของหนอนกอนะครับผมจริงๆตัวนี้มันก็จะได้หนอนม้วนใบด้วยในบางส่วนนะครับผมแล้วก็ถ้าเป็นแม่ผีเสื้อหรือแมลงบินนะครับผมมันก็จะตายไปด้วยเนาะนะครับผมสารจับใบใส่อยู่แล้วครับสารจับใบก็ต้องใส่นะฮะจำเป็นอยู่แล้วเพราะว่าหน้านี้หน้าฝนเผื่อฟ้าเผื่อฝนตกลงมาด้วยสารเองนะครับผมจะดูดซึมในสี่ถึงหกชั่วโมงอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเกิดเราใส่ใส่สารจับใบไปด้วยนะครับผมสารเหล่านี้ก็จะพาเข้าไปเกาะในใบพืชได้ค่อนข้างดีเพิ่มมากขึ้นนะฮะทีนี้ในส่วนของ กลุ่มฮอร์โมนนะครับผมก็จะบวกตัวอิสไบออนไปแล้วก็ บวกตัวเป็นปุ๋ยเกล็ดนะครับผมปุ๋ยเกล็ดเนี่ยมีผลอย่างหนึ่งก็คือมันเป็นอาหารทางใบที่นอกเหนือจากทางรากดูดซึมเข้าไปแล้วนะครับผมอาหารทางใบก็ยังมีผลช่วยส่งเสริมให้ข้าวนั้นกินได้อย่างทางตรงมากขึ้นนะครับผมสูตรที่ใช้คือศูนย์ ห้าสิบสอง สามสิบสี่นะครับผมเนาะอ่านะครับทีนี้ในกลุ่มของพวก แมลงนะครับผมก็จะใช้สารน็อกแมลงนะครับผม อ่า ตัวน็อกแมลงเนี่ยมันจะมีหลายอย่างนะครับผมอย่างที่ใช้กันบ่อยๆก็จะเป็นตัวไบเฟนทรินที่ไม่ค่อยมีผลกระทบต่อข้าวเท่าไหร่นะครับผมเนาะแล้วก็ไม่มีผลกระทบต่อคนด้วยนะฮะคือจริงๆถ้าเกิดใช้แลมด้าไซฮาโรทรินเนี่ยมันก็จะดีอย่างหนึ่งก็คือมันได้ค่อนข้างหลากหลายซึ่งได้ทั้งแมลงบินต่างๆแล้วก็หนอนด้วยในตัวนะครับผมแต่ว่าปัญหาก็คือมันมีพิษต่อคนเพราะว่ามันเป็นกลุ่มไพริทอยซึ่งทำให้คนนั้นเกิดอาการคันหรืออาการแพ้สารได้นะครับผมก็เลยต้องหลีกเลี่ยงกันนะฮะก็หันมาใช้ตัวไบเฟนทินนะครับทีนี้ในส่วนของเอ่ออะไรกับเพลี้ยนะครับผมก็ลืมไม่ได้นะครับผมตัวนี้ก็จะใส่ตัวคุมไข่เพลี้ยไปด้วยก็คือมีให้เลือกสองอย่างนะครับผมจะเป็นไพรมิโทซินหนึ่งตัวหรือจะเป็นเอ่อเอ่อ บูโพเฟซินนะครับผมเนาะ <laughs> นึกชื่อสารเนาะนะครับผมตอนนี้กำลังนึกอยู่นะฮะจริงๆใส่ตัวไหนก็ได้นะครับผมจะเป็นไพมิโทซินก็ได้กำจัดตัวด้วยในตัวนะครับผมแล้วก็ออกฤทธิ์คุมไข่ไปด้วยในตัวแต่ถ้าเกิดเป็นบูโพเฟซินก็จะคุมไข่อย่างเดียวนะครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ คาดว่าจะใส่นะครับผมก็คือตัวรูเฟนูรอนหรือโนวาลูรอนนะครับผมก็คือกลุ่มสิบห้าเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการควบคุมไข่ของหนอนต่างๆนะครับผมไข่ของหนอนเนี่ยมีความสำคัญนะตอนที่มันเป็นไข่เนี่ยมันไม่มีผลมีฤทธิ์อะไรแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นตัวเมื่อไหร่นะครับผมมันก็จะเข้าทำลายข้าวของเราอย่างที่เห็นนะครับถ้าเราหลุดไปเนาะมันก็จะเป็นผลนะครับดังนั้นตอนนี้ที่จะฉีดนะครับผมก็อย่างที่ผมแนะนำไปนะครับผมว่าถ้าเราฉีดพ่นตัวนี้ไปแล้วนะฮะรอไปจนกว่าข้าวจะโผล่ออกรวงนะครับผมก็ค่อยมาดูกันอีกทีถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาเรื่องความชื้นเยอะฝนตกหนักอะไรเงี้ยเราค่อยจะมาทำการฉีดพ่นเสริมเพิ่มเติมแต่ถ้าเกิดว่าฝนฟ้าไม่ตกนะครับผมหรือสภาพอากาศประมาณนี้นะครับผมมีแดดไปประปนกันไปเนี่ยเราก็จะปล่อยให้ข้าวออกรวงก่อนเราค่อยฉีดรับรวงทีเดียวนะครับโอเคครับผมวันนี้ก็คงจะมาบอกเล่ากันนะครับผมว่าตัวที่ผมจะใช้ในเรื่องของข้าวกขสี่หนึ่งในรุ่นนี้ฤดูนี้นะครับผมก็จะฉีดประมาณนี้เนาะถ้ามีคำถามที่ท่านหลายๆคนถามเข้ามานะครับว่า เราควรใช้สารอะไรยังไงตอนไหนจริงๆแล้วเนี่ย สารมันก็ดีแหละนะครับแต่ว่า ระยะเวลาในการใช้สารเนี่ยสำคัญยิ่งกว่านะครับระยะเวลาในการใช้สารเนี่ย เป็นเรื่องที่สำคัญและผมให้ความสำคัญมากๆนะครับผมระยะห่างของสารจริงอยู่ครับว่าสารดูดซึมเนี่ยมันมีอายุควบคุมอยู่ที่ สิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ด วันแต่อย่าลืมนะครับว่าสภาพอากาศ มีความ มีมีอิทธิพลต่อสารเหล่านี้มากๆนะครับผมถ้าเราใช้ไปถึง ยี่สิบเอ็ด วันแล้วค่อยใช้ทีนึงเนี่ยมีความสุ่มเสี่ยงอย่างมากที่สารนั้นจะหมดฤทธิ์หรือออกฤทธิ์ควบคุมได้น้อยนะครับผมดังนั้นผมถึงแนะนำให้ฉีดพ่นเพื่อเป็นการป้องกันเนี่ยทุกระยะ สิบห้า วันนะครับฉีดครั้งแรกแล้วก็นับไป สิบห้า วันฉีดครั้ง นับไป สิบห้า วันฉีดครั้งนับไป สิบห้า วันฉีดครั้งแบบนี้จะเป็นการป้องกันนะครับผมแบบนี้จะเรียกว่าการป้องกันแต่ถ้าเกิดเจอตัวเจอการเข้าทำลายแล้วมาฉีด แบบนี้เรียกว่าการกำจัดนะครับ หลายๆคนเจอตัวแล้วมาฉีดแล้วก็บอกว่าฉันก็ใช้ป้องกันแบบนี้ผมไม่ได้เรียกว่าการป้องกันนะครับ แบบนี้ผมเรียกว่าเป็นการกำจัดนะครับผมดังนั้นการป้องกันที่ดีก็คือยังไม่มีอะไรเราใส่ไว้เพื่อเป็นการป้องกันเนาะนะครับวันนี้ให้เข้าใจตรงกันนะครับโอเคครับผมวันนี้ก็คงมีประเด็นมาฝากแค่นี้นะครับผมเนาะท่านใดที่มีคำถามสงสัยก็สามารถพูดคอมเมนต์หรือเข้าไปกดติดตามเพจเกษตรกรบ้านนอกนะครับผมแล้วก็นำรูปภาพนำวิดีโอต่างๆไปโพสต์ไปถามท่านใดที่มีปัญหาข้าวใบแดงปลายใบแดงนะครับผมเอารูปภาพไปโพสต์ถามนะครับเพราะว่าถ้าบอกอาการผมไม่สามารถที่จะบอกได้ว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรเพราะว่าผมไม่เห็นภาพผมต้องเห็นภาพก่อนเพราะว่าอาการใบแดงนั้นมันเกิดได้จากหลายสาเหตุมากๆเนาะโอเคครับผมก็วันนี้คงฝากไว้กับประเด็นแค่นี้นะครับผมว่าน่ามีเรื่องราวอื่นใดจะนำมาฝากให้ทุกคนทุกท่านนั้นได้รับชมพร้อมกันอีกครั้งหนึ่ง มหาแหม่งลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ